พี่น้องไข่เป็ด อืม อ่ะสปริงแล้วเด้อพี่น้องเด้อดอกไม้ดอกไม้มันเริ่มสิบานแล้วนะ อืม
โอมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้า คนรักมากมาย
สาธุสวัสดีพี่น้องปองปายสู้ขุมสุขคนมาฝากกระสาตายคือเก่าพี่น้องจ้ามื้อนี้มาแปลกมาร้องเพลงเสียงบ่ดีก็อยากร้องพี่น้องเอ้ย <laughs> มีดนตรีในหัวใจนะเขาเอิ้นเนาะ คนมักม่วนเด้อพี่น้องคนมักร้องเพลงแต่ว่าเสียงบ่ดีเสียงบ่ให้จ้ะ บ่มีพรสวรรค์แต่ว่า มีพรแสวง <laughs> มาพี่น้องจ๋าเข้าเรื่องเขาเลยมากินหมูกรอบจ้ะ หมูกรอบไข่ลูกนะคะไข่ลูกพี่น้องไข่เป็ด อืม อืม มัน ส้มตำใส่ปูแล้วพี่น้องเด้อ อีกับปูดอง อืม แซ่บครับ หอมอีกับปูไหม แมลงวัน สิเข้านาสปริงแล้วเด้อพี่น้องเด้อดอกไม้ดอกไม้มันเริ่มสิบานแล้วนะ อืม อืม แล้ว อากาศดีพี่น้องเลยพาพี่น้องมากินข้าวหน้าบ้าน อืม มันก็ปวด ขนมจีนแก้เผ็ดเด้อพี่น้อง มันกินข้าวหน้าบ้านเป็นท่าบ่บุแมงวันหลาย กรอบนอกนุ่มใน หมูกรอบ พี่น้องมาจ้ะ แซ่บๆนำกัน ตำไข่ลูก ไข่ห่างๆนั่นล่ะพี่น้องไข่ไข่ลูกเป็ด อืม มัน กับปูดองเป็นอันหวานๆ หวาน กระจ่อน ช่วงหน้าหนาวกระจ่อนงามเนาะพี่น้องเนาะ กระจ่อนสลัดบ่ งาม มันก็ได้อรรถรสในการกินอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะว่า แมงวันมันหลาย สิมาอีกบ่บุเนี่ย ของหน้าบ้านนะ <laughs> อืมปูพี่น้อง กลับมา อืม กินไปเลย Sorry about the fly. Spring season. อืม โทษด้วยพี่น้องจ๋ากินมุมมั่ม เฝ้าน้ำมัน แมงวัน มันสิกินเบิดก่อนสไตล์ บ่กล้ายกแขน แขนขึ้นสูงขี้ตะแล่แหล่พี่น้อง แขนพี่น้องจ๋า อืม โอ้แซ่บ ผู้ใดถึกเลขแน่นอนหมู่บ้าน อืม สไตล์บ่ถึกดอก บ่ถึกตัวบ่ได้ซื้อ <laughs> จมแต่ว่าบ่ถึกเลขแต่บ่เคยซื้อจักเทื่อ เซาซื้อโดนแล้วพี่น้องเอ้ย คนจักบาทกันเด้อคนขนมจีนมันเข้ากันกับอันเป็นตำซั่วรสนะ มา อืม สิล่ะ อืม ครับ อืม อืม บ่พามันกินหน้าบ้านแล้วพี่น้องนอนหลาย โอ้ยพี่น้องจ๋าการมันเต็มแหมวิดีโอมันหยุดเกือบมันบ่เบิ่งเกือบมันกินไปจนจบก็ซั่นก็ได้ครึ่งคลิปอืมเป็นความโชคดีซั่นไม่ได้ถิ่มวิดีโอเลยอืมมันรสหวานเนาะอืมนี่กระปูไหมกินนงดีดีอืมกินได้เลยไหมเอาคือดีแท้ไม่ต้องคายเปลือกมันรสกรอบกรอบปานหมูกรอบเลยพี่น้องข้ามอีกระปูไหมแปลกเลยมักคักพี่น้องจ๋ามากินข้างนอกอืมกินผู้เดียวก็แซ่บ <laughs> ไม่หมูกินเมืองนอกบ่คือเมืองไทยแล้วพี่น้องอืมบ่คืออีสานบ้านเรา สิชวนหมู่มากินข้าวก็ต้องนัดล่วงหน้าเดะ เพราะว่าเขามีงานเนาะ ยากไผยากมัน บ้านก็ใกล้กัน คันคนย่างไปย่างมาสิมาเอิ้นเขากินข้าว เว้ย เขาสิว่าเราผีบ้า อ้า มื้อนี้คือสิมากินเกลี้ยงดีแท้ แมงวันกินช่วยบ่ มันคือเบิด <laughs> พี่น้อง แมงวันหลายคัก อืม อันบักเขือ เคยเล่น กินลางเทื่อก็กิน ลางเทื่อก็บ่กินดอก <laughs> กินเกลี้ยงซะบ่ ให้มันเกลี้ยงล่ะคลิปเนี่ย อืม อย่าให้มันเหลือแต่แม้แต่ตอนพริก อืม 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 แซ่บคักพี่น้องเอ้ย อู้ แน่นท้อง ไข่ลูกสี่หน่วย อ้าว บ่แม่นสี่หน่วย ไข่ลูกห้าหน่วยพู้นเด้อ โพดโพ สี่หน่วย เบิ่งอัน อันนี้มันน่ะพี่น้อง แข็งแข็งมันน่ะ บ่กิน มันแข็งโพด ไปแล้วพี่น้องจ๋า อืม คือมันแต่ละ เมื่อแล้วก็สิลาพี่น้องไปแล้ว ขอบคุณขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่ติดตามรับชมสาวใต้ ขอให้มีความสุขหลายๆเด้อพี่น้องจ๋า หวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา สู่สิ่งสู่อย่าง โอ้ยแมงวัน ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบายจ้า พ้อกันคลิปหน้า